สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดชีวิตจริงลำเพลินวงศกรเรียกได้ว่าหลายๆคนคงรู้จักหมอลำโอปป้ามากความสามารถอย่างลำเพลินวงศกรเป็นอย่างดีและคงรู้ถึงความลำบากในการสู้ชีวิตก่อนเข้ามาเดินบนถนนสายดนตรีแต่ใครจะคิดว่าชีวิตช่วงหนึ่งของลำเพลินเคยผ่านเวทีผ้าใบและสังเวียนกำปั้นก่อนชีวิตพลิกสู่ความปังจนได้รับฉายาหมอลำร้อยล้านอย่างทุกวันนี้โดยเขานั้นเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารและศึกษาต่อระดับปริญญาตรีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเข้าสู่วงการแบบไม่คาดคิดจากการแต่งเพลงเล่นกับเพื่อนแล้วนำลง YouTube ในเพลงห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าจนกลายเป็นเพลงฮิตและยอดวิวสูงถึงสองร้อยล้านวิวเป็นที่รักของแฟนๆและด้านหน้าตาเป็นหนุ่มตี๋คล้ายหนุ่มเกาหลีเจ้าตัวเลยได้รับฉายาจากแฟนๆว่าเป็นโอปป้าสายหมอลำนั่นเองด้วยความที่เป็นหนุ่มมากความสามารถและสู้ชีวิตอีกหนึ่งอาชีพที่ลำเพลินวงศกรต้องเลือกในช่วงหนึ่งของชีวิตคืออาชีพนักมวยที่ต้องแลกกับการฝึกหนักค่าแรงน้อยในขณะนั้นนอกจากนักมวยลำเพลินวงศกรก็เริ่มหัดเล่นเครื่องดนตรีเป็นเด็กคอนวอยในโรงเรียนของวงโปงลางพูดง่ายๆว่าทำอะไรแล้วได้เงินทำหมดไม่เคยเกี่ยงหลังจากนั้นก็เริ่มขยับมาร้องเพลงในวงโปงลางร้องครั้งแรกเพี้ยนเลยหันมาเป็นนักมวยรับจ้างต่อยึดอาชีพนักมวยไปได้สักพักก่อนความปังมาเยือนบวกกับที่ผู้ใหญ่มองเห็นความสามารถทางดนตรีทำให้ลำเพลินวงศกรได้เดินเข้ามาสู่ถนนสายดนตรีพลิกชีวิตจากเวทีผ้าใบมาโลดแล่นบนเวทีแห่งเสียงเพลงอย่างเวทีหมอลำอย่างไรก็ตามเขานั้นทั้งเก่งและมากความสามารถจริงๆก่อนจะมาถึงวันนี้ต้องผ่านเรื่องราวมากมายมาค่อนข้างเยอะเลยล่ะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ